ตั๊ก มยุราหลังไม่ได้ร่วมงานเสี่ยตา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงและพิธีกรมากฝีมือสุดสวย ที่ถึงแม้ว่าอายุเข้า หกสิบ แล้ว แต่ก็เป็นเพียงตัวเลขจริงๆ สำหรับตั๊ก มยุรา เศวตศิลา สาว สองพัน ปีตัวจริง เพราะปัจจุบันเธออายุ หกสิบ ปีแล้ว แต่รูปร่างหน้าตาและความสวยยังเป๊ะปัง ที่สำคัญเคล็ดลับของเธอ ที่ทำให้เธอสวยแจ่มขนาดนี้ได้ คือเธอพยายามไม่เครียด เป็นคนอารมณ์ดี ยิ้มง่าย หัวเราะง่าย นั่นเป็นเพราะสภาพแวดล้อมที่เธออยู่นั้น เอื้ออำนวยให้ผ่อนคลาย และสภาพแวดล้อมแบบไหนกันล่ะที่เธอใช้ชีวิตอยู่ ก็บ้านของเธอ ในหมู่บ้านนวธานี ย่านเสรีไทย ที่คุณตั๊กมักใช้เวลาผ่อนคลายอยู่ในบ้านหลังใหญ่อันแสนอบอุ่นกับครอบครัวของเธอ เรามาดูกันว่าบ้านตั๊ก มยุรา เศวตศิลา จะน่าอยู่และอบอุ่นเพียงใด ไม่นานมานี้ เป็นไปตามยุคตามสมัย ของใหม่มาของเก่าไป อย่างเช่นเรื่องของพิธีกรสาว สองพัน ปี ตั๊ก มยุรา ที่ล่าสุดได้เปิดใจผ่านรายการยิ่งสักยิ่งแซ่บ เมื่อวันที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นการเปิดใจครั้งแรก ถึงความสัมพันธ์ของเธอกับเสี่ยตาปัญญา ภายหลังจากที่ร่วมงานกันมายาวนานมากกว่า ยี่สิบ ปี ก่อนที่จะมีข่าวว่าสาวตั๊ก มยุรา หายไปจากชิงร้อยชิงล้าน จนกลายเป็นข่าวที่โด่งดัง สะเทือนวงการบันเทิงก็ว่าได้ โดยเธอได้บอกกับทางรายการว่า หลังจากทำรายการด้วยกันมา ยี่สิบ กว่าปี เราก็เป็นคนเรื่องมาก เรื่องการทำงานอยู่แล้ว เลิกดึกทำให้เรารู้สึกเหนื่อย เราก็ต้องพิจารณาตัวเอง ส่วนคนที่เมาว่าพวกเราทะเลาะกัน ก็อยากจะบอกว่าแก่ป่านนี้แล้ว ไม่ทะเลาะกันหรอกค่ะ เจอกันก็ยังทักทายกัน ยังยกมือไหว้สวัสดี แต่พอมาวันหนึ่งเรตติ้งก็เอาไม่อยู่ ก็ถามตัวเองว่าทำแล้วได้อะไร เราจึงออกมาดีกว่า หลังจากหันหลังให้เวิร์กพอยต์เคยเจอเสี่ยตาปัญญาแค่ราวๆสองครั้งเท่านั้นเองค่ะ ทักทายตามปกติตามประสาคนรู้จักกัน สายน้ำคงไหลย้อนกลับได้ยาก พร้อมยอมรับ ถ้ารู้สึกไม่สบายใจเมื่อใด ก็จะแผ่เมตตาให้อดีตพิธีกรคู่ขวัญ เพื่อให้ตัวเองสงบ